เอาละครับเสียงเพลงให้ดังเลยนะครับ คู่ชิงชนะเลิศ รายการ street มวยรุ่น ครั้งที่หนึ่งนะครับ Street Fighter ครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ทีม TK Academy A กับ TK Academy B นะครับ เขาได้ฝ่าฟันอุปสรรคกันมานะครับเข้ารอบมาชิงกันเองนะครับ ไม่มีปัญหานะครับท่านจะบอกยิ้มเลยนะครับใครได้แชมป์ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เอาละครับแต่เล่นในสมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศหน่อยนะครับ เล่นให้สนุกกันจะลงเล่นให้สนุกบุกอย่างเดียวไม่มีรับบุกเข้าไป
ไม่มีออมนะครับเรา A เรา B นะถ้า
ไม่ยอมไม่ยอม
B ชนะ A ก็เป็น A เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นทีมหนึ่งเลย เคลียร์เราเองนะสองทีม
เขาสลับกันไงคือเขาเปลี่ยนกันให้เด็กไอ้นั่นเตะก่อนไง10 ปีเตะก่อน
นะครับ
วันนี้บอลมันเด็กแล้วก็เขาสลับกันให้เตะด้วย
วันนี้เริ่มตอน
9 โมง
หมอไปแปลกรอบนึงเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใหญ่
เรามาทางกลับเสื้อนะครับกลับเสื้อทำไงเลี้ยงไปตรงทิศซ้ายไม่ได้นะ ทีม A นะผมเรียกทีม A กับทีม B ดีกว่าคุณดอน
ใช่ใช่ครับ
A B C D
ดัน อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับ
นะครับเบอร์ 11นะครับโดนแล้วนะโดนไปนะครับเบอร์ 11โดนแล้วนะครับเตือนแล้วนะครับ เอาละครับ
และถ้า ทีม B ก็หูหลอก นะ
ยุบบอก กูเล่นได้ยุบบอกเล่นแล้ว
และนี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับก็ นะเป็น นะ ทีม A กับทีม B นะ มาแล้วครับต่อให้น้องทีม B ทีม B ตรงไอ้ทางปีกขวาทำไงไม่ได้นะครับทีมเบอร์11เบอร์11ทำไงหมุนออกมานะครับหมุนออกมาแล้วสุดเบอร์11โอ้โหไปแล้วอาจารย์ เดี๋ยวก่อนผมกลับไปผมเจอกู เดี๋ยวกลับไปผมเจอกูเดี๋ยวก่อน นะครับ ลงมาได้ นะครับน้องทีม B ลองยิงไกลเลย สองทีมเลย นะครับก็ นะสมศักดิ์ศรีนะครับสมศักดิ์ศรีนะครับก็ แต่ก็มีสภาพสนามนะครับหนึ่งนะที่ นะทำให้หลายทีมเนี่ยมัน นะมีการเตรียมซักซ้อมมาอย่างดีนะ ก็เมื่อคืนช่วงเย็นนะครับก็เสียงฝนนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุม สภาพสนามได้นะ ทีม B ส่งให้กลางกลางส่งให้มาทางปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายส่งให้คืนหลังคืนหลังทำไงมองซ้ายมองขวาแตะไปทางขวายิง และหลังจากนี้นะครับเราก็จะเป็นคู่ตัดเชือกนะครับระหว่าง นะทีมลมโชยนะครับมี4ทีมด้วยกันนะครับ River Hero นะครับแล้วก็ จักรจี้หัวใจครับบอกเราชื่อทีมอะไรนะ จักรจี้หัวใจครับ
ที่หัวใจ แล้วก็ที่หัวใจเจอช่วยคู่ที่สอง
แล้วก็อีกที่
ริเวอร์ฮีโร่เจอกันเลิกเรียนใช่ป่ะ
เจอกันเลิกเรียนโทมัส
ดูเลย
โอ้โหแต่โกสุดยอดนะ ของนายทำไงกินบุญ นะ เราจะมีการเชิญกินบุญหรือเปล่านะครับ ส่งคืนหลังมาให้กับทีม B ทีม B แต่ออกซ้ายนะครับส่งให้ตรงกลางตรงกลางติดเบอร์11จะทำไงส่งมาทางหน้าทางเนี้ย แล้วดึงมาทางขวาส่งไปยิงเบอร์11แล้ววันที่8นะวันที่8พฤศจิกายนนะครับเราก็มีนัดกันที่โรงเรียนนูรุลฮิดายะห์นะครับเป็นงานการกุศลนะครับหารายได้นะครับ นะเข้าโรงเรียนนะเพื่อทำเป็นกิจกรรมการงานนะของโรงเรียนนูรุลฮิดายะห์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ โกของเราที่สุดยอดนะครับเนี่ยนะคนนี้ชื่ออะไรคุณหลอน ประตูสีฟ้าทีม B
ลื มป๋าก็ไม่บอกชื่อ
นะเป็น ยิงจุดโทษเข้านะครับ
ใช่เพื่อนบอกไม่อยากยิงเลยแต่มายิงเข้า เอาละครับ
ทีม11เอาไงส่งให้เพื่อนทางซ้ายเอ้ย เรียบร้อยนะ
นี่เป็นไงครับขอบคุณ
เดี๋ยวก่อนบอกเดี๋ยวก่อน
อามิตรนะครับขอบคุณ ประธานยานะครับแล้วก็ทีมดอกไม้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะครับอามิตรเซปารวิท
ต้อง แล้วก็ขอบคุณทุกทีมนะครับที่นะครับมาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ นะวันนี้มันก็ นะก็สนุกไปอีกแบบนะครับ
เอาละครับเบอร์11 ขึ้นทำซันโวคนเดียวเลยนะครับดาวซันโวคนเดียวเลยนะครับ
เบอร์ 11 อ๋อเรามีดาวซันโวนี่ เรามีดาวซันโวแล้วทีม B ใครนำครับ
ทีมบีคนนี้คนนั้น
อ้าวใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คนยิงคนที่ส่งเป็นไล่มา
อ๋อ assist แล้วมีรางวัล assist ไหม
ใช่
assist มีไหม
นี่เป็นไงดู ไม่ยอมกันด้วย
ไม่ยอมนะอย่าไปยอมอย่าไปยอมนะก็ถ้า
ใช่ใช่ที
A แพ้มาเป็น B เลยใช่ไหมคุณดอน
นะ เอาเลย
โค้ชบอกถ้า A แพ้เนี่ยมาเป็น B
ออก ใช่ใช่สองลูกเหมือนกันด้วย เอาเลยทีมบีมีสองลูกเหมือนกันจันจิต เบอร์11แต่เบอร์11ทีมเอ3ลูก ใช่ มีน้องที2ลูกใช่ป่ะ แล้วก็คนเนี้ย เบอร์11เบอร์13หรือ11โอเค
ส่งให้ผู้รักษาประตูส่งไปทางขวาทางขวาทำไงมองซ้ายมองขวามองเพื่อนนะครับเตะไปติดล็อกไปส่งไป
เก่งไอ้เที่ย
ส่งมาทางซ้าย
ตำรวจมาเรียกสนามเรียกกันไปเลยนะ
ซ้ายเอาคนเดียวเลยเอาบอลที่เลยนะตัวเบอร์11ส่งมาข้างหน้าเลี้ยงมาข้างหน้า ติดทีมบี ผู้สาวบอกส่งดิส่งดิ ส่งใครวะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับตัวจี๊ดนะทีมบี นะเรามีรางวัลดาวซันโวอยู่นะครับนะ
ใช่ครับ
รางวัลดาวซันโวนะครับส่งมาทีมบีตรงมาทางขวา
ใช่ครับแต่ตะกี้ทีมเอเล่นแล้วยิ้มยิ้มอ่ะมันไม่มันเลย
ไม่อร่อยเลยไม่อร่อยเลยดอนเคลียร์
ไม่ลอยแต่ดูทีมบีดิหน้าเครียดหน้าตึงทุกคนเลย
ต้องงั้น
เอ้ย
พอบอกแล้วถ้าทีม
เอาหน่อย
A แพ้นี่มาอยู่ทีม B นะครับโค้ชบอกแล้ว
เออ ใช่เอาเลย นี่เป็นไงเป็นเอาโอ้โห
เฮ้ยยัง โอ้โห
คนเดียวนะตอนนี้คนนี้นะครับนาดาวซันโวนะครับน่าจะได้คนนี้นะครับเบอร์ 11 4ลูกเลยนะครับ
กี่ลูกแล้วกี่ลูกแล้ว แล้วก็อีกทีมหนึ่งเท่าไหร่
อีกทีมหนึ่งทีม2ลูก ทีบอกไม่ยอม ทีให้ทีขึ้นก่อน เอาแล้วเอาแล้วที ออกมาดิทีมา
นั่นไงบอกแล้วทันคุณดอนทัน
โอ้โหที โอ้จะได้ลูกในทีก็ขึ้นมารอเราตัวเหมือนกันเอาเลย
เอาวะ แลกดาวซันโวมา
เอาแล้ว
นะครับมีถ้วยกับถุงเท้านะครับ
เอาแล้วใช่ใช่เอาแล้ว
มาไปลุ้นดูว่ารอใช้ยังถุงเท้าอ่ะ
เอาเลย ต้องรอ
ยังโอเค
นี่ดูไอ้ตังสไลด์เดียวเลยเฮ้ยโอ้โหทำไมไม่โดนทีวะ
นะครับ อย่างแล้ววันที่8นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนะทีมบ้านทางควายนะครับ นะทั้ง A ทั้ง B นะเราก็จะมอบรางวัลกันในวันนั้นนะครับนะโดยนะท่านเลขาจุฬาราชมนตรีนะครับนะมาเป็นผู้มอบให้กับเราในวันนั้น ดอกหนึ่งที่ทีมกักจึงแจ็คส่งมาข้างหลัง
ไอ้ติ๊งไอ้ตังมัวเลย
หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ
หมดเวลานะครับครึ่งแรกนะครับ
นำอยู่ 2-1
ใช่ครับใช่ครับ
ทีม A นำทีม B อยู่2-1
ใช่ครับใช่ครับ
โค้ชจะเฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงให้ยังไงจะเคลียร์ไงมึงดอน
ใช่ใช่ใช่ติวกันหน่อยเว้ย
เคลียร์ไงเตียวไงเตียวใครดี
ใช่ใช่ เบิกน้ำแข็งนะครับคุณตาลเบิกน้ำแข็งที่ร้านนะครับ คุณตาลก็เบิกน้ำแข็งเบิกน้ำแข็ง คุณตาล2 แก้วบอก2 แก้ว เบอร์11นะครับตอนนี้ของ Academy A เรานะครับเอาทุกอย่างเลยนะครับ จะเอาแชมป์ด้วยนะครับดาวซัลโวด้วยนะครับ โอเคนี่ดูน้องทีนะครับน้องทีเราได้บอล สนามดีๆนะผมให้ไปดูเลยนะครับน้องทีนะครับผมเรียกผมไปภาคประจำนะครับจรวดทางเรียบนะครับ ช่วยกันนะครับกินบนไอ้ทีกินบนเอาละครับทีมาแล้วโอ้โห
มาแล้วแต่โอ้โห
โอ้โหไอ้ตังกระเบือนเรียบร้อยเป็นไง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 ตัวนี้ไอ้ตังโอ้โห
นี่แหละที่ผมรอตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ผมรอตัวนี้ครับ นี่
สุดยอด หลานบางแปดเว้ยมันตัวเล็กแต่มันใจสู้เว้ย
เบอร์11นะครับเลี้ยงไปทางขวาทำไงยึกยักยึกยักมองแต่ของขวาใส่เรียบร้อยความ เอาเป็นโต้กลับมาโต้กลับมาส่งมาทาง ยังครับยัง งัดบอลส่งมาทางด้านซ้ายทางด้านส่งมาทางยิง นะส่งมากลางเบอร์11ทำไง ทำไง ติดขวาหลอกซ้ายดึงจักยิงติดผู้รักษาประตู
แล้วเก็บเดี๋ยวผมมาเอานะหรือไม่ก็พับเลยก็ได้ ไอ้น็อต นี่ ตูเล่นตูเล่นตู
เอาหนอนต่อก่อนเดี๋ยวผมเข้าธุระแป๊บนึง
นี่ปากกาอยู่นี่ปากกาอยู่นี่เพราะมันบวชหลายคนปากกาอยู่นี่ นี่ปากกาอยู่นี่พับดูเสร็จแล้วพับเลย
เอาครับ ทีม บีของเราเอาละตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมันสู้ตั้งแต่นัดแรกเลยวันนี้เอาแล้วไม่มียอมลุมดิลุมตัวใหญ่ดิลุมตัวใหญ่ ทีมบีนั่นเป็นไงมันสู้เว้ยน้องทีก็สู้เอาละครับทีมบีเราเลยวิ่งเข้าไปทีไม่ออก เล่นไปเล่นไปมาดิทีมาทีจรวดทางเรียบนะครับได้บอลแล้วเอาไงเอาไงทีมาไอ้ตัง ตังครับมาแล้วทีมเอเราทีมเองัดขึ้นมาอยู่ที่เบอร์8ยังไม่ออกตัง ไอ้ตังเล่นคนเลยไอ้ตังเล่นอย่างเดียวเลย
ไอ้รถปากกามา กระดาษมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเงียบครับกินโค้กก่อนเมื่อกี้นะครับ โอ้โหคอแห้งแล้วนะครับ บอลลงดอของเรานะครับของรุ่นบอลภายในนะครับ ได้กระดาษแจกจากจานฟ้ากันแล้วนะครับทุกคนนะครับ โหวตใครใครจะโหวตชื่อตัวเองก็ได้นะครับจะโหวตใครก็ได้นะครับ เอาแล้วนะครับมาแล้วไอ้ทีได้ไอ้ทีเรียบร้อยเรียบร้อยเอาแล้ว ไอ้ที3ลูกแล้วนะครับ ดาวซัลโว4-3นะครับตอนนี้นะครับ เฮ้ยอันซัส ไปตะกอเท่าไหร่ 2-2อ่ะอ้าวเฮ้ยจริงเหรอ กูไม่ได้ดูบอลเลย อ้าวไอ้ทีฟันหักไปแล้วมั้งเฮ้ย เอาแล้วนะครับทีมเอเล่นตั้งใจนิดนึงครับทีมเอนะครับอย่าให้ทีมบีลูกคนนะครับ เอาแล้วทีมเอทีมบีนะครับไอ้ทีนี่คนนี้นี่คนนี้มันเล่นดีวะเฮ้ยหลานน้องแฝดวะเฮ้ยเอาแล้วโอ้โหลูกนี้เบอร์11ใช้ความหนาตีมาส่งไหมส่งไหมโอ้โหลูกนี้แรงไปนิดนึง เฮ้ยเด็กเก็บบอลเด็กเก็บบอลอย่าลืมอัมซามัวซินไปไหนเนี่ย เอาครับ เอาละครับเฮ้ยลืมไปท่านจะลุงไอ้ยาเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย ไอ้ท่านจะลุงให้ใครให้ใคร4-4
ทีมชนะดิทีมแชมป์ดิทีมแชมป์
โอเคให้ทีมแชมป์นะเอาแล้วไม่รู้เลยเบอร์11ทีมเอก็อยู่ไม่ได้นะครับไอ้ทีตีมาแล้วนะครับดาวซัลโว4เท่าไอ้ยุบมึงเล่นหัวเราะแล้วก็ เอาแล้วเบอร์11คุณไม่ได้แล้วนะครับคุณหน้าปีไปไอ้ทีก็ไม่ยอมตัวเล็กไม่ยอมเหมือนกันเลยดูมัน เล่น เฮ้ยท่านจะรู้อาทิตย์หน้านี่หว่านะ อาทิตย์หน้าเรามีแข่งกันนี่หว่าเฮ้ยระวังด้วยระวังด้วยโอเค อาทิตย์หน้าครับท่านจรุงนะครับ ก็จะต้องไปเตะกับพวกประดอนนะครับที่อ่อนนุชนะครับ รายการครูคิกแฟมิลี่ ผมไม่เจอทีมท่านจรุงนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับโอ้โห
โอ้ยดอน เป็นไง
เฮ้ยอาจารย์นี่คู่หน้ามันแจ๋วนี่
นี่ไงผมบอกแล้วมาแล้วไงนี่แหละที่ผมรออยู่เลยตัวนี้เลยนะครับตัวดำเนี่ย
คู่ แซง ไปแล้วด้วย
ดำแดงเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
มาแล้วเอาเรียบร้อย
เอาแล้วไปตังขึ้นหน่อยตังขึ้นหน่อยตัง
3-2 มาแล้วนะครับ
ไอ้ตังขึ้นหน่อยเอาแล้วเข้าไม่เข้า
ดาวซันโวนะครับเรามีรางวัลดาวซันโวอยู่นะครับถุงเท้ากับถ้วยหนึ่งใบนะ
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเฮ้ยเอาแล้ว เอาเลยโอ้โห
ถ้วยกิจ
ไปไอ้ตังช่วยดิไอ้ตังดูเป็นไงทีตลอด
แล้วนี่โอ้โหนี่นะนี่นะ
ทีตลอดเรียบร้อยโอ้โห
เอ้ ยมาแล้วมาแล้วโค้ช
โอ้โห สุดยอด ได้แล้วครับไอ้ที
บอกเอาทีม B มาเป็นทีม A ละ
โอ้โหใจมันสู้เลย
มันต้องอย่างนี้
แน่นอนเว้ยไอ้ทีเอาคนเดียวเลยเว้ย ท่านจะลุงกลัวแยกแล้วเอาแล้วครับท่านจะลุงพิจารณาแล้วครับหลังจากนี้นะครับ ทีมเอ
นะครับ
เลย
ทีม A ทีม A ทีม A ลองยิงเอ้ยยิงเอ้ย
โอ้ยสกัดแบบหวานเสียวมากเกือบเข้าตัวเองสกัดแบบหวานเสียวมาก โอ้โห เฮียวุฒิไม่ได้เข้ารอบดีกว่าผลขึ้นมาแล้วเฮียวุฒิ
ดูออนวุฒเข้าไปดูออนหน่อยวุฒ
เฮียวุฒิบอกมาแล้วขึ้นมาเลย แต่เฮียวุฒิชอบขึ้น
แต่เขาตกไปแล้วอ่ะบัดดอน
ได้แต่มันตกรอบไง โอ้โหทีม Academy B เรานะครับนำ Academy A ไป4-0 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีม B ทีม B กันนี้ส่งมาทางรออยู่เฮ้ย
นี่ ผมบอกแล้วอาจารย์ตะกิด
นี่ไงผมบอกแล้วนี่ไงคู่หน้าคู่นี้สุด
คนนี้แหละ ใช่ถูกต้อง
ยอดเลยนะ
หลังกี้ผมเป็นภาคนะผมดูบอลนะผมรู้เลยเด็กคนไหนเก่งไม่เก่งคนนี้โอ้โห
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
คนเดียวเลย6 ลูกตอนนี้ดาวซัลโวแซงไปเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ต้องเรื่องกีฬานะเด็กๆก็ต้องฝากผมสอนก่อนพักหนึ่งนะผมเล็กลูกเล็กอยู่นะครับลูกเล็กอยู่
ไม่ ใช่ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผม
อนาคต
นะอินชาอัลลอฮ์นะถ้าโตอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเจอกันนะครับเต็มสูบ
จานรอ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำให้บ้านม้าดังเหมือนเดิม
นะเอาต่อไปโอ้โหลงมาไม่ยอมแล้วพวกนี่ไงมาแล้ว
ไม่ยอมเล่นไปทีบีไม่ยอมไปแล้วทีบีไปแล้วทีบี
กระชากไปกระชากไปตรงหน้าอยู่เข้ามาซ้ายซ้ายเพื่อนรออยู่
เอาเว้ยจะคิด หมดเวลา
หมดเวลา
ผลปรากฏว่าทีม Academy A Academy B เรานะครับพลิกชนะ Academy A ไป5-2นะครับ ดาวซัลโว ได้แก่น้องทีนะครับ ชื่ออะไรนะครับไปบอกอาจารย์ไว้เลยนะครับ ชื่อจริงชื่อเล่นนะครับ โอเคตบมือ
ตากล้อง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 
ทั้งสองทีมด้วยนะครับ ถึงเขาจะเข้าไปชิงกันเองนะครับแต่ว่านัดชิงก็ยิงกันไป7
ตากล้องครับ
ลูกนะครับไม่มีการอ่อนข้อนะครับแต่ทีมเออาจจะยิ้มนิดนึงนะครับ
ตากล้องครับตากล้องครับ
ตากล้องมานะครับ
พร้อมนะโอเค
เสียงมาแล้วนะครับเสียงมาแล้วนะครับ เมื่อวานเราจบแบบนี้กันนะมา
เครื่องเสียงพร้อม
ผมรอนิดกีจับกล้วยนะเมื่อวานหลังจากจบปั๊บฝนตกปุ๊บ
ขอรายชื่อครับขอรายชื่อนักเตะดาวซัลโวครับเราจะมอบกันเลยนะครับ
ไปเลยไอ้ ทีมานี่เร็วทีมาขอเอาชื่อมาก่อนเร็วมาเร็วเดี๋ยวเราจด เอาไปนี่ดีทีมาแล้ว
ขอบคุณนะครับ
เด็กชายธีรพัฒน์ผลตัว
วีรพัฒน์ สกุล อะไรนะ ขวัญเนาะ ขวัญเนี่ย
กลับเสื้อเลยกลับเสื้อกลับเสื้อ
ขวัญตัวเนาะ
กลับเสื้อ
เอาไปถือไปอาจารย์เลย ธีรพัฒน์ขวัญตัวน้องที ไปเลยลูกมาเดินไปเลยเดินเข้าไปเลยแล้วไปใส่เดินไปเรื่อยๆ
นะครับทีม Academy นะครับ AB นะครับมาจากไหนครับมาจากไหน
แต่ตรงนี้ ที่มาจาก เราทางพาเรานะครับ
Buffalo Way นะครับนี่นะขอเสียงปรบมือให้กับ
สบายบัฟฟาโลเว เฮ้ ท่านจรุง่
นี นะครับพามานะครับนักเตะทรงคุณค่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โหสุดยอด ปรบมือคนนี้นะครับฝากท่านจรุงดูแลไปให้ไกลกว่านี้นะครับ
คนนี้พรสวรรค์ดีครับ
สุดยอดคนนี้นะครับท่านจรุงนะครับดูแลทีมเด็กๆมาหลายปีแล้วนะครับ รวมผู้ปกครองนะครับ
ชื่ออะไรครับอดอนชื่ออะไรครับ
ท่านจรุง ธีรพัฒน์ขวัญอะไรวะ นะครับชื่อก็ไม่ให้ดวงอาทิตย์จักริดอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น้องที ธีรพัฒน์นามสกุลอะไรนะดูนั่นน่ะ ขวัญตวง
ธีรพัฒน์หวันตวงนะครับนะนี่เป็นนักเตะเยาวชนรุ่น 13 ปีนะครับซึ่ง นะ อนาคตไกลนะครับอนาคตไกลนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับนักกีฬาเล่นดีมีน้ำใจนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับน้องทีเล่นไม่แดงนะครับผมไปภาคมาทุกสนามแล้ว
นะ แล้วเดี๋ยววันงานนะครับรบกวนผู้จัดการทีมนะครับเดี๋ยวเราจะนัดหมายทีหนึ่งเรื่องของการมอบถ้วยรางวัลนะครับนะ
โอ้โห ท่านจรุงนะครับฝ่าฟันมาได้นะครับวันนี้นะครับผมก็ไม่คิดว่าท่านจรุงจะทำทีมเข้ามาชิงชนะเลิศนะครับเด็กๆจะสู้กันทุกคนนะครับ
มันครับมัน
มันโอเค
A B A B ก็ไม่ยอมกันนะ
ใช่ครับใช่ครับนะครับอนาคตหน้าสนามนี้ก็ไม่เตะแล้วครับ คู่ข้าวแล้วโอเค
คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปนะครับ คู่รอบสี่ทีมสุดท้าย ระหว่างทีมเลิกเรียนกับทีม